ครับท่าน
ออกแล้วครับ พระเอกเอธงชัยครับ ไอ้หนุ่มยิ้มเก๋ พระเอกหนุ่มนิสัยดีอีกท่านหนึ่งนะฮะ กราบคารวะไทยพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน แฟนๆนะฮะที่นั่งชม นะครับ ลิเกแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่อง 40 50 ครับ
กราบผู้ชม จากกระผมธงชัย ยกมือขึ้นไหว้ วิงวอน แม่นา แกเก๋ ฟังลิเกรู้ก่อน10 นิ้ววิงวอน กราบก้ม ถ้าไม่ชอบธงชัยท่านอย่าพึ่งแช่ง ในโปรด จงแข็ง ใจชม
นี่ครับพระเอกนิสัยดีอีกท่านหนึ่งครับท่านพระเอก ยิ้มเก๋เอธงชัยนะครับมาช่วยทุกปีนะครับไม่ว่าจะไหว้ครูบ้านนี้หรือว่าบ้านโน้นนะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ
พูดเหมือนจะดูดีนะมาช่วยทุกที่ เขาไม่ได้บอกกันแต่ไปเอง ฉันเองท่านนา มังมหารามิน มีลูกสาวก็คือสุมามาน ตอนนี้ ลูกในบ้านน่ะสวยโตเป็นสาว เป็นที่น่าห่วงกันทุกๆคน
ขอบคุณครับท่านที่มีเราน้ำใจกับพระเอกยิ้มเก๋เอธงชัย พระเอกนิสัยดีแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกท่านหนึ่งครับท่าน ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ
ขอบคุณครับ
พระเอกเอธงชัยหรือพระเอกบุญส่งธงชัย
ขอบคุณ ขอบคุณเจ๊ป๊อกนะฮะ
อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลใหม่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณฮะ เป็นห่วงทั้งลูกสาว รับใช้เดี๋ยวมหากษัตริย์ชเวรง อีกคนนึงมันบ้าบ้าบอ ก็คือเจ้าเจเลชาย
พ่อจ๋า
ฮะ โอ้โห ลูกพ่อแล้วเนี่ย
ตกใจเกินเหตุแล้ว พ่อ
ไม่เคยเห็นลูกสวยงามขนาดนี้
โธ่ คิดถึงพ่อจังเลยสุมามานกลับมาหาพ่อแล้วนะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกจ้าเฮ้ยมึงไม่ต้องกอดมึงไม่ต้องกอดเฮ้ย
นึกว่าเป็นเมียพ่อไปแล้ว
คนนี้ได้กอดได้กอดนานๆไม่เป็นไร
แม่
ดีพ่อปลื้ม
ไม่เห็นคนสวยหน่อยไม่ได้เลยนะพ่อนะ เจ้าชู้จริงๆเลยทั้งในเรื่องและนอกเรื่อง
นี่เดี๋ยวมึงชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
มึงชื่ออะไร
ชื่อดอก
ชื่อดอก
ใช่
นั่นไฝมึงหรือเห็บหมาเนี่ย
ทำไมล่ะพ่อฝ่ายหนู พ่อให้มาเยอะ
ไปไหนมาไหนกันมาเนี่ย
พ่อจ๋าสุมามานกับพี่ๆน่ะลาพักร้อนมาเป็นเวลา7
ว่าไง
วันเขารู้ว่าพ่อน่ะกลับมาบ้านเลยอยากจะทำกับข้าวไว้รอพ่อจ้า
ทำกับข้าวให้เราพ่อ
ใช่
ดีเลยลูกของที่พ่อชอบน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้า
โอ้
ปลาเจ้าเงี้ย
ย อะไรกันเนี่ยฮะ
อะไรของมึงเนี่ย ไปเข้าไปในห้องทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวฉันทำให้พ่อนะ
โอเค
จ้ะ ดีเดี๋ยวพ่อ
ทำดีๆนะลูกนะ เฮ้ยใครมาอ๋อยังไม่มีเว้ย
เป็นเวลาเดียวกับเจ้าทะเลชาย ซึ่งจะมาขอสุมามานกับท่านนา
ก่อนจะเข้าบ้านท่านน้ามังมหารามิน ต้องดูก่อน ไม่ได้หรอกท่านน้าน่ะดุจะตาย
10 วัน
เมื่อก่อนนะ พ่อผมกับท่านน้าไม่ถูกกันมันตกมาถึงลูกแกไม่ชอบขี้หน้าผมเท่าไหร่หรอกแต่ไม่ได้อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ ท่านน้ามังมหารามินท่านน้า ท่านน้าอยู่หรือเปล่าไอเลชายรูปหล่อมาหา
ไอ้เลชายมา
ใช่
ฮ่าฮ่ามึงเข้ามาได้เลยประตูปิดหมาปล่อย
เฮ้ยท่านนา เดี๋ยวหมาก็กัดเอาหรอก
มีอะไรเข้ามา
ท่านนาให้เข้าบ้านเลยใช่ไหม
เข้ามาเลย
ได้เลย ท่านนา
ว่าไง
มา เราคุยกันตรงๆเลยท่านนา
เอามึงถือมีดถือไม้มาทำไมเนี่ย
ผมจะมาสู้กับท่านนาไงเล่าเฮ้ย
ไอ้บ้า มึงมาสู้อะไรกันนะ
ท่านนาใจเย็นก่อนไม่ได้สู้อย่างนั้นจะมาสู้สินสอด
สู้อะไร สู้สินสอด
ใช่
อ้าวรักใครชอบใครวะเนี่ยบอกน้าเลยบอกน้าเลยนะยินดีด้วยเองมีความรัก
โอ้โหแสดงว่าท่านน้าน่ะเกลียดพ่อผมแต่กับผมนี่ไม่แล้วใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เกลียดปลาไหลอย่าไปกินน้ำแกงมันต้องรู้จักแยกแยะนะโตแล้ว
ใช่ท่านนะ พูดถูกท่านน้าท่านน้าเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องทำตัวให้เด็กเคารพจริงไหม
ใช่ใช่
ท่านน้าผมแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
แอบชอบผู้หญิง
ใช่
ใครวะ
ซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลเลย
นางสนมกรมนายในวัง
ไม่ใช่ท่านน้า
และใคร
ลูกสาวท่านน้าไงเรา
เฮ้ยโอ้โห สันดาน ไปเลยนะ มึงออกจากบ้านกูไปเลย
ท่านนาใจเย็นสิ
พูดดีด้วยนะทะลึ่งนะมึงพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย
ผมไม่ได้ทะลึ่งเลยผมยังไม่ได้พูดทะลึ่งอะไรกับท่านนาเลยนะ
มึงมารักอะไรลูกสาวกู
ท่านนา
ลูกสาวกูรักมึงเหรอ
อ่ะนี่ผู้ใหญ่ไม่รู้ไง ถึงได้โมโหอย่างนี้ท่านนะมาฟังผมก่อน
ว่ามา
ก่อนที่สุมามานจะกลับบ้านมาหาท่านนะสุมามานมาก่อนไหม
ใช่
ใช่ผมเจอสุมามาน ผมได้บอกรักกับสุมามานแล้วท่านนะ
เจอสุมามาน บอกรักสุมามาน
ใช่สุมามานบอกว่าเข้าตามตอกออกตามประตูสุมามานมีพ่อคือท่านน้ามหารามินให้เลคนเนี้ยมาขอกับพ่อ
เป็นความจริง
ใช่นี่มีอีกอย่างหนึ่งถ้าหากท่านน้าไม่ยกสุมามานให้กับผมนะสุมามานจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามไอเลไป
โอ้โห นี่ลูกกูบอกขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
ใช่นี่เป็นประกันเลยกระไดบ้านท่านน้ามีกี่ขั้น
มี9 ขั้น
มี9ขั้นใช่ไหม ถ้าหากไม่เป็นความจริงผมไอเลคนนี้จะให้ท่านนานะเตะลงกระไดเลยตุบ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 ไปเลย
จริงๆนะ
จริงๆ
สุมาเอ้ย สุมามาน ลูกพ่อมานี่เดี๋ยวลูกเอ้ย ถ้าไม่จริงนะกูจะเตะให้ตับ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 เลย
สุมามานมาแล้วจ้ะพ่อ
โอ้โห
กราบบาท
มึงมันสุมามานชีวิต
เนี่ยอย่างเงี้ยตลอด
มึงลืมตาดิลืมตาดิคุยกับกู เดี๋ยว สุมามาน
จะแต่งงานแล้ว
พี่พ่อเนี่ยเสียดายเจ้านะเนี่ย
สนุกมากไหมพ่อ
ทำไมลูก
กล้าฉันเดินขึ้นเดินลงอยู่อย่างเงี้ย
ตามกรอบทองหยอดออกมาลูกเอ้ย
ว่าไงจ๊ะพ่อมีธุระอะไร
ตอนนี้จะไปบอกรักตกลงปลงใจกับใครเขาเนี่ยทำไมไม่เลือกดูที่มันดีๆล่ะลูกเอ้ย
อะไรเนี่ยฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยพ่อ
ไม่เป็นไรลูกในเมื่อเจ้าตกลงปลงใจเจ้าจะชอบคนเช่นนี้มันก็ดีมันอาจจะรักเจ้าจริง เจ้าน่ะรักกับเจ้าเจเลชายมันใช่ไหมลูก
ฉันเนี่ยนะ บ้าหรือไงพ่อ พ่อเวลาพูดเนี่ยฮะมีหลักฐานหรือเปล่า
ก็ มันบอกอยู่นี่ไงบอกอยู่เนี่ยแมปแมปเนี่ยแมปแมป
เจเดชาย
แล้วมันมาแล้วเนี่ยสินสอดทองมั่นเอาเต็มมาหมดเลยไหนดูเนี่ยสินสอดทองมั่นมึงโอ้โห อันนั้นอะไรทองม้วน
น้ำ
นี่ทองหยิบ
อะไรพ่อ
นี่ ฝอยทอง โอ้โห
มีบ้างมีบ้างพ่อ
นี่ทองแท่ง
เต็มเลยเห็นไหม
โอ้เยอะไปหมด
นี่ทองหยอด
เออ
หมายความว่าไงบอกไปสิลูก
พ่อจ๋าระหว่างทางที่ลูกกลับมาบ้านเจเดชายมาบอกรักลูกแต่ลูกก็ปฏิเสธไป ว่าลูกเป็นลูกสาวที่มีพ่อมีแม่ถ้ารักจริงต้องเข้าตามตรอกออกตามประตู
แล้วทำไมลูกไม่บอกอย่างนั้น
เอ้า
ลูกไม่บอกอย่างนั้นแล้วลูกให้ความหวังเขารู้ไหมลูก
แล้วฉันจะทำไงดีล่ะพ่อก็จัดการให้ฉันสิฉันไม่รักเขานี่
มึงได้ยินหรือยัง
แต่งงานเลยท่านนะ
ว่าลูกกูนี่ไม่รักมึง
อะไรท่านนะติ๊กเนี่ย
ลูกกูก็บอกอยู่นี่ไง
ท่านนะ
ทำไม
ท่านนะแก่แล้วหูก็ไม่ค่อยได้ยินสุมามาเขาบอกว่าเป็นไงรักเจเลชายแต่งงาน
เดี๋ยวมึงมาฟังให้เรียบร้อยเลย
โถท่านนะ
บอกไปสิลูกบอกให้เข้าใจ
เจเรชาย ฟังคำสุมามานให้ดีนะ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน สุมามาน ก็ไม่ได้รักคนอย่างเธอจำเอาไว้
มึงไปไหน
เปล่าครับท่านนะ
มึงจำไว้มึงได้ยินแล้วใช่ไหมกูไม่เคยจะขัดขวางมึงแต่มึงอย่ามายุ่งนะมาเกาะแกะกับลูกกูอีกออกไปไหนก็รีบไปกูไปขึ้นเฝ้ามึงอย่าให้กูเห็นหน้านะจำไว้
ท่านนะ สุมามาน โถสุมามาน แหมอุตส่าห์เตรียม ทองเตรียมอะไรมาตั้งเยอะแยะ กลับมาบอกเราเช่นนี้โธ่ขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์ชเวลองดีกว่าท่านนะ